โลโลทะโลจะโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้มใช่ไหมครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Forza Horizon นะครับผมวันนี้มันเป็นวันที่ดีมากเลยทุกคนเพราะว่า Forza Horizon ได้เปิดตัวภาคใหม่แล้วนะครับผมนั่นก็คือภาคที่ 6 นั่นเองครับ แล้วที่ดีไปกว่านั้นครับผมภาค 6 อยู่ที่ญี่ปุ่นครับผมโอ้โหปรบมือ แน่นอนครับว่าภาค 6 เนี่ยเปิดตัวมาแบบนี้นะฮะมีภูเขาไฟฟูจิครับยังไงก็ต้องไปญี่ปุ่นแน่นอนนะครับผมซึ่งถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยรถ JDM เนี่ยโอ้โหมันต้องมาแบบตรึมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไปญี่ปุ่นด้วยนะโอ้โหคือคนชอบรถ JDM อยู่แล้วอะถ้าเกิดว่า Forza ได้ไปเป็น map ญี่ปุ่นอะมันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากทุกคนนะคือผมเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากให้มีแบบนี้มานานแล้วยิ่งภาค 5 ไปเม็กซิโกนี่คือแบบไม่เอาเลยไม่เฟี้ยวเลย <laughs> คราวนี้เนี่ยเขาได้เปิดตัวมาแล้วก็จริงนะครับผมแต่เขาบอกว่าเขาจะเปิดวางขายเนี่ยในปี 2026 นะครับยังไม่ระบุวันจัดจำหน่ายเลยนะครับผมเนื่องจากว่ามาแค่ title แบบว่านิดเดียวนะครับยังไม่มี gameplay ยังไม่มีอะไรเนี่ยก็เลยแบบว่าทำให้รู้สึกตื่นเต้นดีนะที่ได้รู้ว่าจะมีภาคใหม่แต่มันก็รู้สึกเสี้ยนๆนะทุกคนแบบว่าไอเราก็อยากไปลองแล้วว่าสัมผัส feel ญี่ปุ่นมันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะครับวันนี้ผมก็เลยมาเล่นภาค 5 โดยที่จะพาทุกคนไป map ญี่ปุ่นกันทุกคนซึ่ง map ญี่ปุ่นที่พูดถึงเนี่ยเป็น map ที่คนในเกมเนี่ยสร้างเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมมันจะได้ feel แบบญี่ปุ่นจ๋าๆไหมอะไรประมาณนี้ก็คงจะแบบก็พอไปวัดไปวาแหละนะฮะผมก็ยังไม่เคยไปลองเลยนะมีเคยไปลองอยู่ครั้งหนึ่งเป็น map โทเกะนะกับเซนโซเซนะครับแล้วก็แลบเบียร์นะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปที่ Event Lab นะครับผมนี่ Event Lab ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จะไป search นะครับผม search คำว่า Japan หรือว่า map ญี่ปุ่นนั่นแหละนี่มาดู map แรกก่อน map แรกมีคนเล่นเยอะมากนะครับมีชื่อว่าฮูดะกสึกเลฮิโตโตสมกโตยะอาดาเกสกิเรโตเตโคราคานาฮุโตโกเชโกนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ <laughs> ญี่ปุ่นก็บ้าแล้วพี่อั๋น <laughs> โอเคไปโซโล่เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวเราเอาโรตารี่ไปนะครับมาดู map แรกกันว่า map แรกเป็นอย่างไรนะด่านนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เซนพาผมมา น่าจะคล้ายๆคลึงๆเอ้ยขับมาตอนกลางวัน ไหนลองดูหน่อย โอ้ตรงนี้เป็นอุโมงค์ครับผมทุกคน ข้างหลังเรานี่เป็นอุโมงค์นะฮะ อุโมงค์ผาเมืองนะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับเพราะว่าไอ้นี่กั้นอยู่นะครับ เฮ้ยมีแบบว่าเหมือนออกตัวตรงนี้ป่ะใช่ไหมออกตัวซ้ายขวาใช่ไหมแล้วก็แบบแข่งแบบขาขึ้นขาลงอะไรประมาณเนี้ยเหมือน Initial D อะไรประมาณนั้นนะครับไหนผมจะลองวิ่งดูหน่อยดิ จะได้ feel แบบโทเกะหรือเปล่า โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องทุกคนเอาเรื่องมาก map สวย map สวย ใช้ได้เลยครับผม นี่ผมก็จะ drift ยาวๆเลยนะ โอเคไป <laughs> ต้นไม้มาเต็มหมดเลยนะครับผมได้ feel แบบโทเกะจ๋าๆเลยแหละนะครับ คราวนี้ก็คือแบบ time attack ครับผมตรงนี้น่าจะเป็นขาลงนะฮะโอ้โหตรงนี้ drift โชว์หน่อย โอ้ <laughs> โหมีก้อนหินด้วยโอ้โหแล้วมีทางแบบว่าคือถ้าใครแหกก็คือร่วงลงเขาไปเลยนะครับ แข่งโทเกะกันมันเลยครับแบบนี้ โอ้โห เสียงรถเราก็แสบดากเหลือเกินโอ้ตรงนี้มาเร็วเกิน ชนไปนิดนึง คือทางเนี่ยได้ feel โทเกะแน่นอนนะครับผม เนี่ยแคบๆแบบนี้แคบๆบนเขาแบบนี้โอ้โหใช่เลยนะครับ ได้เลยได้ feel เลยนะ แม่คนทำก็คือแบบ สรรหาเนาะ ดูดิ เอาแผ่นแต่ละอย่างมาปิดเป็นถนนเนี่ย เข้าท่าอยู่เหมือนกันนี่ถ้ามากันกับเพื่อน4คัน12คันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแซงกันไม่ได้เนี่ยแคบเกิน <laughs> ได้ feel อยู่ได้ feel อยู่ ตรงนี้มีร้านอะไรด้วยเนี่ยโอ้เป็นร้านกาแฟเหรอ โอ้เป็นร้านกาแฟนะครับผม แวะกินกาแฟนิดนึงนะแล้วก็ไป drift กันต่อนะครับจะได้เลย feel แบบบนเขาเลยนะ ถึงว่ามีคนกดไลค์เยอะ map มันดีอย่างนี้นี่เองเอา <laughs> นี่แหละโคตรได้ feel เลยทุกคน <laughs> ตกเขาตาย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เลยฮะ เอาเรื่องจัดๆทุกคน โอ้โหฟิวฟ้าว นี่โทเกะมันต้องแบบนี้นะฮะ จริงๆไม่ต้องมีที่กั้นก็ได้นะ ถ้าไม่มีที่กั้นรับรองมันกว่านี้ทุกคน ใครพลาดก็คือลงเขาไปเลยอะไรแบบนี้อุ้ยมีอุโมงค์ด้วย โอ้โหมีอุโมงค์นะ ทำดีว่ะทำดีว่ะ แต่ว่าถ้ามาตอนกลางคืนคงจะได้ feel กว่านี้นะครับ ผมก็แต่งรถ drift มาด้วยนะประเด็นโอ้โห โอ้ยโคตรโหดตรงนี้ เกือบตกเขาตายไปแล้วผมอะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนี่เห็นไหม มีจุดวนรถนะครับผมมีจุดวนรถ นี่แล้วก็แข่งขากลับไงทุกคน แล้วก็แข่งขากลับไปอีกทีหนึ่งนะครับผมมีทั้ง downhill มีทั้ง uphill นะครับ hill climb มันเขาเรียก hill climb ไหม downhill แล้วก็ hill climb ง้อสุดยอดได้แบบนี้ใช้ได้เลยครับผม เก่งมากเก่งมากเอาไปเลย10 เต็ม 10ครับผมโหสุดยอดจริงเดี๋ยวเราไปดู map ใหม่กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป search กันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลอง map นี้ดูนะฮะเอาละมาดูกันว่ามันจะได้ feel ญี่ปุ่นจ๋าๆไหมอันนี้คืออะไรเราต้องขับขึ้นไปนู่นเหรอ เดี๋ยวเราขับขึ้นไปดูนะครับ เสียงรถเราก็แสบดักเหลือเกิน อือหือ เสียงใช้ได้ ไป แต่ผมอยากให้อะไรรู้ไหมอยากให้ Forza ภาคใหม่อ่ะเปลี่ยนท่อได้สักที <laughs> เพราะว่าท่อเดิมมันไม่ซิ่งอ่ะทุกคนมันไม่ซิ่งโว้ว โอ้โห ตรงนี้โคตรใช่เลยทุกคน เฮ้ยตรงนี้มันเป็นไอเนี้ย ร้านค้าที่อยู่ตรงภูเขาไฟฟูจิอ่ะทุกคนจำได้ไหม เดี๋ยวผมแทรกรูปขึ้นมาคือแบบ ใช่เลยทุกคนมันได้ feel มาก อารมณ์แบบญี่ปุ่นจ๋าๆครับแล้วตรงนั้นคือแบบเป็นแทนแบบภูเขาไฟฟูจิได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวจอดรถถ่ายรูปเลยครับผม จอดตรงนี้แล้วกัน นี่โอ้โหเนี่ยเราก็ถ่ายรูปทุกคนโอ้โห โคตรได้โคตรได้ ดูดิ นี่โอ้โหเดี๋ยวซูมไปอีกนิดนึง นี่แบบนี้ โอ้โหโคตรเจ๋งอะ ใช้ได้เลยนู่นภูเขาไฟฟูจิอยู่นู่นโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ทุกคน เจ๋งมากเจ๋งมากโอ้โห <laughs> เฮ้ยไม่คิดว่าจะมีคนทำแบบละเอียดขนาดนี้นะ feel โคตรได้อะทุกคนนี่ภูเขาไฟฟูจินะครับหรือว่าใครที่แบบว่าอยากได้ feel แบบว่าอันนี้ก็เอาไปจอดที่ร้านนี้ก็ได้นะ ผมจำ <coughs> ชื่อร้านมันไม่ได้ว่ะ เกม Forza มันเป็นเกมถ่ายรูปใช่ไหมนี่ตรงนี้เลย <laughs> แต่ว่าผมจะปรับมุมกล้องยังไงให้มันสวยว่ะ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับหนึ่งแชะ ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะครับรอภาค6ไม่ไหวเล่นภาค5ไปก่อนนะครับผม <laughs> ใช้ได้เลยแล้วจอดรถไม่ตรงล็อกด้วยโอ้โหตาเอียงสรรหาจะทำเนาะคนทำคือแบบโอ้โหเก่งจริงเก่งจริงแบบนี้ใช้ได้เลยไปแบบอื่นกันต่อครับผมมาดู map นี้กันบ้างคนเล่น 61,000 นะครับคนถูกใจ 21,000 นะฮะเขาตั้งชื่อว่า Japan Toge Rain นะครับผมฮ้าว โทเกะอีกแล้ว เอาเรื่องแล้วมั้งเนี่ยมีโทเกะนะครับผม ที่จะได้ feel โทเกะจริงหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่า rain ด้วยนะ rain ก็คือฝนตกนะครับ Japan Toge Rain rain จริงๆครับฝนตกจริงๆ อ่ะไหนดูซิว่ามันจะเป็นโทเกะแบบโทเกะจ๋าๆเลยหรือเปล่า ขับไปดูซิ ตรงนี้ขึ้นเขานะครับ โอ้โห โอ้โห map โทเกะจ๋าจริงๆทุกคน โทเกะจ๋าๆวิ่งกันตอนกลางคืนแบบนี้โอ้โหใช่เลย แบบนี้แหละทุกคนวิ่งกันแบบอันตราย โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง อุ้ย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 ลื่นมากลื่นมาก โหแล้วเอารถ drift มาด้วยทุกคนประเด็น เอารถ drift มาก็ต้อง drift โชว์หน่อยละ โอ้โหโคตรได้ feel อ่ะ โคตรได้ feel โคตรได้ feel ทุกคน drift ขึ้นเข่าไปเลยไปโอ้ยแมคโคร แมคโครก็มา อุ้ยต้นไม้โอ้ย <laughs> เนี่ยโคตรได้ feel เลยทุกคนเอาชนิดที่ว่าแซงกันไม่ได้แล้วก็ <laughs> แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยครับที่ต้องการ แล้วแข่งกันจริงๆนี่คือแบบแซงกันไม่ได้เลยเนี่ย จุดที่แซงกันคือแบบ ไม่รู้จะไปแซงกันตรงไหนอ่ะ คือถนนมันแคบมากเลยครับ เต็ม10ผมให้12เลยครับแบบนี้ โคตรมันโคตรมัน ใช้ได้เลยครับมาดูแบบนี้ครับเขาบอกว่า West Japan Speedway with Bot เฮ้ยมีบอทวิ่งด้วยเหรอถ้ามีบอทวิ่งด้วยก็น่าจะสนุกอยู่นะเอาแล้วมาวิ่งแบบนี้มันต้อง GTR แล้วล่ะนี่มีบอทวิ่งด้วยเอาแล้วมันแน่นอนครับทุกคน ไหนดูซิว่าเป็นทางด่วนญี่ปุ่นจ๋าๆเลยหรือเปล่ารอบนี้ โอ้โหแบะ โอ้โห อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหเป็นทางแบบ นี่แหละที่ผมต้องการทุกคนวิ่งซ้ายด้วย วิ่งซ้ายแบบนี้แหละโอ้โหใช้ได้เลยครับ นี่เลย มันต้องวิ่งซ้ายแบบนี้ ใช่ไหมนี่แหละทางด่วนญี่ปุ่นโอ้โหแล้ว GTR แหกโค้งไปแล้ว <laughs> โอ้ใช้ได้เลยครับทุกคน นี่โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิ โอ้นึกว่าเล่น X A Tokyo Extreme อะไรทุกอย่าง <laughs> ใช่เลยครับผมมีทางด่วนญี่ปุ่น ไม่แน่ใจว่าภาค6จะมีหรือเปล่านะทางด่วนญี่ปุ่นเนี่ย แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะทำว่ะ ไปญี่ปุ่นทั้งทีถ้าไม่ทำนี่คือแบบ จบเลยนะ ใช่ไหม จะมีแค่บนเขาโทเกะอย่างเดียวก็คงไม่หนุกนะมันต้องมาวิ่งกันตรงนี้นะครับ มาญี่ปุ่นทั้งทีมันต้องมาตรงนี้ นี่ด่านเก็บเงิน โอ้โหแล้วก็ซิ่งกันต่อทุกคน ว่าไงพี่เชฟ ตามตูดไปครับโหดูตูด โอ้โหเชฟโคตรแรงอ่ะ <laughs> เชฟไม่ใช่แรงธรรมดานะเชฟโคตรแรง โอ้โหเรื่องจัดอ่ะ พี่เชฟแกวางเครื่องอะไรมาวะเนี่ย GTR เดิมๆตามไม่ทันนะฮะเนี่ยผมเหยียบสุดแล้วนะ เหยียบสุดแล้วยังตามไม่ทันนะ โอ้โหแหก <laughs> แหกไปแล้วแหกไปแล้ว โอ้โหเอาเรื่องอยู่ แมปใช้ได้เลยทุกคนแมปทำมาดีมากอ่ะ โอ้โหเต็มนี้แมปนี้เต็ม10ผมให้เลย11นะครับผม นี่ทางโดดญี่ปุ่นของแท้โอ้โหแล้วชนกันครับชนกันเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหนี่แหละ วิ่งทางโดดเสร็จชนกันครับเรียบร้อยเลยนี่ตูมไปแล้วเรียบร้อย เละเละ <laughs> เละครับผม เละครับผม นี่มันต้องอย่างนี้ วิ่งวิ่งไปแล้วคือแบบ นะ ชนกันตาย แบบนี้แล้วใช่เลย โอ้ฟิวฟ้าสุดๆเลยครับผม ข้างหน้านี่มียูเทิร์น ยูเทิร์นปั๊มพอดีเลยโอ้นี่แล้วมาจอดปั๊มกันได้ด้วยนะตรงนี้ นี่มาจอดเติมน้ำมันปั๊มนะแล้วก็มาซิ่งกันต่อนะครับผม ซิ่งทางด่วนอะไรประมาณนั้น อ่ะไปไปไป ไป GTR หน่อยเหยียบหน่อย เหยียบครับ GTR เหยียบครับโอ้โหรู้สึกว่า 400-500 ม้าที่ให้มาเดิมๆมันไม่พอสำหรับ GTR เนี่ย GTR รถมันหนักนะครับผม เหมือนต้องพันม้าเท่านั้นอ่ะถึงจะมันนะฮะ นี่ดิฟโชว์ไปไงวะ <laughs> ไปสวรรค์ตั้งแต่โค้งแรกนะฮะ อ่ะแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับเอาล่ะก็มาเล่นกันให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Forza Horizon ภาค 5 แบบ map Japan แบบ Custom Map หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าEvent Lab Event Lab ก็เป็น map ที่เราสามารถออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาได้นะครับผม นะฮะก็เดี๋ยวรอภาค 6 มาผมจัดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสาวก Forza อยู่แล้วนะครับ อยากให้มีนะอยากให้มีแบบเปลี่ยนท่อได้สักที <laughs> ตอนนี้ขับท่อเดิมมาแบบไม่รู้กี่ภาคแล้วเนี่ย อยากให้มันเปลี่ยนท่อได้สักทีเนี่ยไม่รู้ว่าภาค 6เขาจะเปลี่ยนหรือเขาจะเพิ่มมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยก็คือรอครับผมปีหน้า 2026 ครับมาแน่นอนนะแต่ไม่รู้ช่วงไหนนะครับอ่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กันให้หน่อยละกันเนาะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย